อ่ะอ่ะญาญ่าค่ะเป็นตัวแทนเลยในส่วนของ
โปรเจกต์นี้
โปรเจกต์นี้
ค่ะก็สำหรับหนังสั้นที่เราได้ถ่ายทำนะคะ ก็คือ Free Fire Undefeated ค่ะ ก็เป็นการแบบว่าเชิญชวนให้ทุกคนมาโหลดเกมมาเล่นนะคะ แล้วก็จะได้เห็น element ที่ที่เกมนี้มีให้ทุกคนมาลุ้นเล่นระหว่างที่ที่ที่เล่นกันนะคะ ก็จะมีแบบว่าตัวชูโรคนสนุกนะคะเอ่อพระเอกที่หล่อมากแบบว่าโอ้ยฆ่าทุกคนอะไรอย่างนี้ แล้วก็จะมีแบบว่าการบู๊ที่เมื่อเข้าไปเล่นจริงๆอะค่ะ มันสนุกเท่ากับตอนที่ดูหนังที่เราเล่นกันเลยค่ะ ก็อยากให้ทุกคนไปโหลด Free Fire มาเล่นกันเยอะๆค่ะ
ครับพี่ลุคอยู่ในอยู่ในโปรเจกต์นี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
สุดยอดครับ มันเป็นความฝันที่กลายเป็นความจริงด้วยร่วมงานกับพี่ญาญ่าพี่มิวทุกคนนะครับ Free Fire ต้องขอบคุณทุกคนมาก ๆ นะครับ Free Fire นักแสดงผู้กำกับอ่า production ใหญ่ ๆ นะครับผมรู้สึกดีใจมากที่สุด
อืมปกติ
พี่เรา
บูชอบบูชอบอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว
ชอบมาก
อืมอืม
เห็นว่าลงเล่นเองซะส่วนใหญ่เลยตอนถ่าย
สะเอ่อลนเล่นอ๋อ
ไม่ว่าเล่น
อ๋อหมายถึงบูใช่ไหมครับอ๋อมีมี
action
stunt มี stunt ด้วย แต่ว่ามีลุคก็เล่นเองบ้างอะครับ
พี่มิวครับ
อืม
ความรู้สึกกับโปรเจกต์นี้จ้ะ
ครับ ก็อย่างที่บอกไปคือดีใจมากๆ พอพอเรารู้ว่า cast มีใครบ้างทั้งญาญ่าทั้งลุคก็ต้องบอกว่าโหเราเรารักทำเลย
อืม
คืออย่างที่บอกไปผมเป็น เอฟ ซี ญาญ่ามานานมากๆแล้ว แล้วก็ดีใจมากๆที่ได้มีโอกาสร่วมงานกับญาญ่าครับผมแล้วคือเราเห็นเลยว่าโหคือนักแสดงแถวหน้าของเมืองไทยเขาทำงานเป็นยังไงแบบเต็มที่มากจริงๆสุดยอดมากเลยครับ
ขอบคุณค่ะเช่นกันค่ะ
ขอบคุณมาก
ได้
จังหวะดีมาก
สิ่งที่ออกมาละ ภูมิใจขนาดไหนคะ เห็นภาพที่ออกมา
จริงๆสำหรับหนูนะคะหนูว่าชิ้นเนี้ยคืออะไรที่ peak ที่สุดแล้ว เท่าที่เคยได้แบบได้ได้ทำมาในในโลกของโฆษณานะคะ ถือว่า Free Fire จัดเต็มมาก แล้วแล้วอย่างที่พี่ผู้กำกับเขาพูดอะค่ะ เหมือนแบบคือ not เขาไม่ได้ใช่แค่ gaming อะค่ะ แต่ว่าเขายังให้ความสำคัญเกี่ยวกับเอ่อภาพ like the, this industry อะค่ะ เหมือนว่าพวกเราได้ทำอะไรใหม่ๆ เพราะว่า
ใช่ครับ
Free Fire เรียกเรามาทำค่ะ สนุกได้บู๊แบบเต็มที่มาก
ลงทุนกับ production ขนาดนี้เราคาดหวังกับการตอบรับมันมากยังไงครับผม
ครับโอเคโอเค ก็จริงๆก็อย่างแรกเลยคือการทำธุรกิจของ Garena ผมมองว่าเรามองที่ user experience เป็นหลักก็คือจริงคือจะมองก็คือเหมือนลูกค้าทุกคน แต่ในที่นี้มันไม่ใช่แค่ลูกค้าของเราอะสิ่งที่ผมแคร์คืออย่างที่ผมพูดถึงในส่วนของ independent ของ Project Icon ก็คืออยากให้น้องๆ พี่ๆ ทุกคนที่อยู่ในโปรเจกต์แต่ละโปรเจกต์เนี่ยได้แสดงความเป็นตัวตนออกมา คือฐานลูกค้าเขาด้วยแฟนคลับเขา เราจะอยู่ได้ยังไง as a ecosystem ถ้าเราแคร์แค่ตัวเราเอง เราต้องแคร์ในถึงศิลปินที่เราทำงานด้วย จุดเด่นของคุณญาญ่าจุดเด่นของน้องลุคจุดเด่นของมิวอย่างเงี้ยคือผมมองว่าเอ่อมัน มันเป็นตัวการลงตัว อันนี้คือเราคิดกันนานมากนะว่าเราจะเชิญใครมาร่วมงานด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ผมคิดว่าแบบมันเป็นอะไรที่ผมภาคภูมิทั้งทีมเนี่ยภาคภูมิใจมาก แล้วก็ต้องมันไม่เกิดขึ้นเลยถ้า production นี้มันไม่ถูกทำมาละเอียดอ่อนที่บอกถ่าย ห้า วันก็จริง แต่คือในเชิงแบบ editing production ใน level เนี้ยมัน virtual production มัน really difficult มันยากมากแต่แล้วผมมองว่ากว่าจะมาถึงจุดนี้ได้มันเอ่อเราก็คาดหวังไว้เยอะ แต่ว่าถามว่าสุดท้ายแล้วมันเป็นยังไงเนี่ยมันขึ้นอยู่ว่าทุกคน happy หรือเปล่า ไม่ใช่แค่พวกเราแต่ถามว่าทุกคนในนี้ happy ไหมผมเชื่อว่าทุกคน ภูมิใจ
So happy ค่ะ
ขอบคุณมากครับก็ไงก็ขอบคุณมากนะครับ
อ่ะพี่ อ่าพี่ย่าเป็นตัวแทนฝากสักหน่อยละกันค่ะ
ค่ะ ก็ขอฝากด้วยนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูหนัง Free Fire Undefeated นะคะ ไปดูได้ที่ YouTube แล้วก็ Facebook นะคะ รวมถึง ไอ จี ของ Free Fire Thailand ค่ะ ก็มาเป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะ ไปดูกันเยอะๆ แล้วก็อย่าลืมโหลด Free Fire มาเล่นอาจจะเจอพวกเราอยู่ในนั้นก็ได้ค่ะ
ได้ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
insert สักหน่อยนะคะ insert สักหน่อยนะครับยืนมอง